การที่รัฐมนตรีทั้งสองคนติดเนี่ยตั้งข้อสังเกตกันว่าติดระหว่างการไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ยุโรปกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ยุโรปเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่าน่าจะเป็นการระบาดใหญ่ของ BA.4 BA.5 ถึงแนวโน้มมันอาจจะลดลง อีกหนึ่งเรื่องที่มีการตั้งข้อสังเกตนั่นก็คือเชื้อตัวนี้เนี่ยมันแปรผันกับเรื่องของการฉีดวัคซีนไหม เพราะอย่างคุณอนุทินก็ทราบกันดีบอกว่าวัคซีนเนี่ย6 เข็มแล้วนะ เข็มที่ 6 นี่ก่อนเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในยุโรปด้วยนะคะ ก็เลยมีข้อสงสัยหลายข้อที่ตามมาเหมือนกันเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีน ความถี่ในการที่จะต้องฉีดเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่มากน้อยแค่ไหน วัคซีนตัวใหม่จะมาได้เมื่อไหร่นะคะ พูดคุยกับดร.อนันต์จงแก้ววัฒนา ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาจากไบโอเทคร่วมในรายการผ่านวิดีโอคอลกับเราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณศิราชาตาคุณพรบดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ อย่างที่เราทราบกันว่ากระทรวงสาธารณสุขก็บอกมาตลอดแหละว่าวัคซีนเนี่ยฉีดไม่ได้กันติดนะ แต่ว่าการอาการ การตายหรือว่าการป้องกันการมีอาการสูงมาก แต่หลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกัน เพราะมีคำแนะนำออกมาแล้วว่า พอเชื้อมันพัฒนาไปเรื่อยๆอาจารย์อาจจะต้องฉีดกันกระตุ้นกันทุก 4 เดือน แต่พอรัฐมนตรีติดแบบนี้มันคงจะมีคำถามไม่น้อยค่ะว่าสรุปแล้วประสิทธิภาพวัคซีนเนี่ยมันได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับคือจริงๆแล้ววัคซีนที่เราฉีดกันทุกวันเนี่ยครับเป็นวัคซีนที่ฉีดป้องกันอาการหนักจริงๆแล้วถูกต้องนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันจากวัคซีนนะครับเขาจะเป็นเพียงพอต่อการที่จะไม่ให้ไวรัสเข้าไปทำลายอวัยวะสำคัญก็คือปอดเนี่ยติดเชื้อเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพอยู่แต่คราวนี้เรื่องของการกันติดเนี่ยครับก็คือพูดกันหลายหลายรอบแล้วครับว่าภูมิคุ้มกันของการป้องกันการติดเนี่ยมันต้องไปเกิดขึ้นที่บริเวณที่ไวรัสเข้าสู่ร่างกายก็คือบริเวณที่จมูกก็คือ เราสูดลมหายใจที่มันมีอากาศที่มีการเจือปนของไวรัสเข้าสู่ร่างกายเนี่ยถ้าเกิดภูมิคุ้มกันไม่ไปตรงตำแหน่งนั้นนะครับก็มีโอกาสที่เราจะติดเชื้อได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็น3เข็ม4เข็ม5เข็ม6เข็มเนี่ยภูมิคุ้มกันที่บริเวณทางเดินหายใจเนี่ยมันไม่ได้ไปตรงจุดนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อได้โดยสูตรของวัคซีนปัจจุบัน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัว วิธีการพอเราพูดถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะเข้ากับข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่าวิธีการที่จะป้องกันการติดเชื้อก็คือการป้องกันไวรัสไม่ให้เข้าสู่ทางเดินหายใจก็คือการใช้หน้ากากอนามัยในการป้องกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วัคซีนป้องกันอาการของโรคที่รุนแรงส่วนการติดเชื้อเนี่ยควรป้องกันด้วยการรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายก็คือการใช้หน้ากากอนามัยซึ่งน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าวัคซีนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าพอตัวเลขมันถูกเปิดเผยออกมาว่ามากถึง 6 เข็มนะคะ ในขณะที่ประชาชนในเวลานี้เนี่ยอาจจะพูดว่าโดยรวมแล้วก็ยังอยู่กันที่ 2 หรือ 3 บางส่วนอาจจะไป 4 ไป 5 ค่ะอาจารย์คำถามง่ายๆเลยสรุปแล้วพอมีโอมิครอนนี่เราต้องฉีดกันกี่เข็มคะข้อมูลในเชิงการวิจัยเนี่ยมันรองรับกี่เข็มแล้วคะ
ครับ อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นที่ถกเถียงกันในวงการวิจัยกันมากเลยครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาจะคิดว่าถึงแม้วัคซีนตัวปัจจุบันเนี่ยจะไม่ได้ตรงกับสายพันธุ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่เขายังสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้ป้องกันการติดเชื้อ ในทางเดินหายใจส่วนล่างก็คือทางในปอดเนี่ยได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะ 608 เนี่ยที่ภูมิตกไวแล้วก็ภูมิขึ้นไม่มากหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยยังมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอาการรุนแรงอยู่ เพราะฉะนั้นในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าวัคซีนการใช้เข็มกระตุ้นเนี่ย มีความ ประโยชน์ของวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยในแต่ละกลุ่มบุคคลเนี่ยไม่เท่ากัน โดยปกติแล้วคนที่มี สุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงอย่างคนปกติที่ไม่มีโรคประจำตัวและอายุไม่มากเนี่ยผมคิดว่า3เข็มเนี่ยเป็นมีภูมิคุ้มกันที่ยังมากสูงพออยู่ในระดับที่ป้องกันการติดเชื้อแบบรุนแรงได้
ค่ะ
โดยไม่จำเป็นต้องไปกระตุ้นเข็ม4หรือเข็ม5หรือเข็ม6ในขณะเดียวกันที่ปู่ย่าตายายคือคนที่มีอายุมากแล้วครับแล้วภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีเนี่ย
อืม
ความเสี่ยงของการที่จะติดเชื้อเนี่ยก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเข็มกระตุ้นก็คงมีความสำคัญในประชากรกลุ่มนั้นเราไม่ได้พูดในภาพรวมว่าทุกคนจะต้องไปฉีดเข็ม4เข็ม5เข็ม6เรามองว่าคนที่มีความเสี่ยงต้องประเมินได้ว่าเรามีความเสี่ยงถ้าเรามีความเสี่ยงควรไปได้รับเข็ม
อืม ค่ะ
อืม
กระตุ้นแต่ถ้าตอนนี้คือทุกคนพอเห็นว่ามีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาก็จะตื่นเต้นแล้วก็จะไปกระตุ้นกันเพราะว่าเราคิดว่าภูมิจากร่างกายของเราจะป้องกันการติดเชื้อของสายพันธุ์ใหม่โดยเฉพาะ
ค่ะ
BA4 BA5 ซึ่งเขามีเปลี่ยนแปลงตัวเองจน
ค่ะ
ค่ะ
สามารถมีภูมิคุ้มกันได้ดีมากเพราะฉะนั้นเราจะไม่แปลกใจเลยครับว่าคนที่ฉีด4เข็ม5เข็ม6เข็มแล้วเนี่ยก็ยังติดเชื้อได้อยู่ด้วยโดยที่ไวรัสตัวใหญ่ก็มีอาการปกติก็คือมีอาการ
อืม
เจ็บคอไอเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
กับที่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยซ้ำไปครับมัน
อืมค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับ
ค่ะเท่ากับว่าหลังจากนี้มันน่าจะเน้นที่เรื่องการป้องกันเชื้อที่จะเข้าสู่ร่างกายอาจารย์จะบอกว่าสวมหน้ากากอนามัยน่าจะดีกว่าหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ครับผมว่าเราต้องดูคุณสมบัติว่าวัคซีนช่วยอะไรกับเรานะครับแล้วก็การที่เราเข้าใจผิดว่าวัคซีนจะช่วยป้องกันการติดเชื้อแล้วเราไปฉีดวัคซีนหลายๆเข็มนะครับ
ค่ะ
ผลเสียของเขามีอยู่เพราะว่า
อืม
วัคซีนปัจจุบันเนี่ยเป็นวัคซีนที่ยังเป็นวัคซีนสูตรเก่าก็คือพัฒนาขึ้นมาจากสายพันธุ์ดั้งเดิมอยู่ ข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างที่จะชัดแล้วว่าคนที่ได้รับภูมิคุ้มกันแบบดั้งเดิมมาเรื่อยๆซ้ำๆกันแบบไม่จำเป็นผมใช้คำว่าไม่จำเป็นก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปรับวัคซีนบ่อยเกินไปเพราะว่าร่างกายของเรามีความจำนะครับแล้วเขาจะจำสิ่งที่เขาจะได้รับไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
มากขึ้นไปเรื่อยๆพอถึงเวลาจุดที่เราได้รับจะต้องไปได้รับวัคซีนสูตรใหม่ก็คือตัวที่จะออกมาใหม่ภายในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายของเราจะไม่พร้อมที่จะสร้างจะเจอสิ่งใหม่แล้วเพราะว่าเราไปจำสิ่งเก่ามามากเกินไป
ค่ะ
อันนั้นผมว่ามองจะเป็นปัญหาสำคัญเพราะว่าเราใช้เวลานานพอสมควรในการสร้างวัคซีนสูตร 2 ขึ้นมาแล้วเราก็มีความคาดหวังว่าวัคซีนสูตร 2 เนี่ยจะสามารถที่จะเอามาแก้ไขปัญหาได้แต่ปัญหาที่เราจะต้องเจอก็คือว่าเรามีความจำกับวัคซีนตัวเก่ามากเกิน
ค่ะ
อืม
ไปจนวัคซีนสูตร
อืม
2 เนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่เราคาดหวังไว้เพราะซึ่งตอนนี้เราก็เห็นข่าวมาค่อนข้างเยอะครับว่าคนที่ได้รับวัคซีนมาฉีด
ค่ะ
วัคซีนตัว 2ในการทำการทดลองของไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาหรือตัวไฟเซอร์เองเนี่ย
ค่ะ
การกระตุ้นของด้วยวัคซีนสูตร 2 นะครับไม่ได้สูงเท่ากับกรณีที่คนที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาเลยแล้วได้รับวัคซีนสูตร
อื ม
2 เลยเนี่ยเขาขึ้นต่อโอมิครอนสูงมากขณะที่คนที่เคยฉีดวัคซีนมาแล้ว
ค่ะ
3 ครั้ง 2-3 ครั้งเนี่ยครับแล้วกระตุ้นด้วยวัคซีนสูตรใหม่เนี่ยกระตุ้นภูมิได้ไม่เท่ากับคนที่ไม่เคยมีภูมิแบบเดิมซึ่งนั่นหมายความว่าการที่ได้รับวัคซีนสูตรเก่ามาเนี่ยมันมีผลต่อการกระตุ้นวัคซีนสูตรใหม่บ้าง
ค่ะ
อืม
ในระดับหนึ่งแต่กรณีที่ เราจำเป็นต้องใช้วัคซีนอยู่เราก็ต้องเข้าใจครับว่าเราต้องพยายามทำให้มันน้อยที่สุดแล้วตามเท่าที่จำเป็นเพราะว่าถ้าเกิดใช้เกินความจำเป็นไปเนี่ยเราจะมีผลต่อการใช้วัคซีนในระยะยาวได้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะวัคซีนรุ่นใหม่ที่กำลังทดสอบกันอยู่เนี่ยค่ะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการรับมือสร้างภูมิกับโอมิครอนไปได้มากน้อยแค่ไหนคะหลายคนรอด้วยความหวังนะคะ
ครับผลค่อนข้างที่จะดีนะครับกรณีของถ้าเราดูที่สูตรของโมเดอร์นากับไฟเซอร์น่าจะเป็น2ที่แรกที่น่าจะออกมาแล้ว ตัวของโมเดอร์นาเนี่ยจะเป็นวัคซีนสูตรที่เป็น 50-50 ก็คือใช้วัคซีนตัวเดิมครึ่งหนึ่งแล้วก็วัคซีนของตัวโอมิครอน BA.1 เนี่ยครึ่งหนึ่งผลของโมเดอร์นาออกมาว่าถ้าเราใช้วัคซีนสูตรนี้เป็นเข็มกระตุ้นนะครับจะทำให้เราสามารถมีภูมิคุ้มกันต่อ BA.4.5 เนี่ยได้ดีกว่าวัคซีนสูตรเดิมเนี่ยประมาณ 2-3 เท่าก็คือ
ค่ะ
อืม
น่าจะทำให้การแก้ไขปัญหาของโอมิครอนที่เปลี่ยนแปลงไปไวเนี่ยน่าจะดีขึ้น
อืม
ขณะที่เมื่อวานนี้มีผลของไฟเซอร์ออกมาเหมือนกันไฟเซอร์จะเป็นตัวสูตรที่มี2แบบเพราะไฟเซอร์ทำมากกว่าก็คือเป็นสูตรที่เป็นโอมิครอนอย่างเดียวเลยล้วนๆเลยครับฉีดเข้ามาเป็นเข็มกระตุ้นหรือตัวที่เป็นตัวครึ่งๆเหมือนกับที่โมเดอร์นาทำผลของไฟเซอร์ออกมาค่อนข้างน่าสนใจว่าถ้าเราใช้เป็นแบบตัวเดียวเนี่ยจะใช้การได้ดีกับตัวโอมิครอนชุดเดิม
ค่ะ อืม
ก็คือตัวโอมิครอนจุดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใช้เป็นแบบสูตรแบบครึ่งๆเหมือนที่โมเดอร์นาทำไว้เนี่ยผลต่อ BA.4.5 ดูดีกว่าเพราะฉะนั้นไฟเซอร์จะมีตัวเลือกก็ว่าถ้าในอนาคตข้างหน้า
อืม
เทรนด์ของตัวการเปลี่ยนแปลงของไวรัสเนี่ยยังเป็น BA4 BA5 อยู่เนี่ยผมมองว่าวัคซีนสูตร
ค่ะ
2 ก็น่าจะเป็นแบบครึ่งๆแบบเป็น 2 in 1 เหมือนที่โมเดอร์นาและไฟเซอร์ทำไว้แ
อืม
ค่ะ
ต่ถ้าเกิดมี BA.1 สายพันธุ์ BA.1 ที่อยู่ดีๆก็ออกมาอีกแบบที่หน้าตาเหมือนที่เราไม่เห็นในปัจจุบันไฟเซอร์ก็จะมีแผน
อืม
2 ที่เป็นตัววัคซีนตัวที่น่าจะเอาไปใช้ได้เพราะว่า มันก็จะมี option ให้เราเลือกมากขึ้นผมคิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าปีหน้านะครับจะเป็นปีที่จะต้องมีการใช้สูตร2กันค่อนข้างเยอะแล้วครับ
ค่ะ เตรียมแขนไว้สำหรับปีหน้ากันอีกนะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องวัคซีนเจน2เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนที่รอก็คงจะได้รับทราบข้อมูลกันเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ2บริษัทก็คือไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยมีสูตรที่ใช้โอมิครอนมาทำวัคซีนแล้วนะคะปรากฏว่ามันมีหลายปัจจัยนะนอกเหนือจากปริมาณการใช้โอมิครอนในสูตรของวัคซีนที่มันมีผลต่อภูมิเช่นจะใช้โอมิครอนไปเลย
ค่ะ ค่ะ
100% อันนี้ตอบโจทย์สำหรับโอมิครอนสายพันธุ์ดั้งเดิมแต่ถ้าเป็น 50-50 เนี่ย BA.4.5 อันนี้ได้ภูมิที่ดีแต่มันดันมีเงื่อนไขที่สำคัญค่ะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนที่พัฒนาในรุ่นแรกมากจนเกินไปจนร่างกายมันจดจำไปมากๆเนี่ยกลายเป็นว่าภูมิคุ้มกันเมื่อไปฉีดวัคซีนในรุ่นที่2ก็ขึ้นได้ไม่ดีอีกนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาในรายบุคคลเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ให้ข้อมูลมาว่าในคนที่ร่างกายแข็งแรงดีเนี่ยสมมุติ3เข็มแล้วในเข็มที่สามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีแล้วตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนี่ยภูมิคุ้มกันก็ยังมีพอที่จะป้องกันตัวเองได้อยู่ควบคู่ไปกับเรื่องของการรับเชื้อเข้าไปนั่นคือถ้าสวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยมันก็ช่วยที่จะบรรเทาสถานการณ์ได้นะคะแต่ว่าถ้ากลุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
608 ที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วเนี่ยก็ยังคงแนะนำให้ฉีดอยู่นะอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขก็แนะนำมากลุ่ม 608 ถ้าทุก 4 เดือนก็อาจจะต้องพิจารณากันทีหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ค่ะ
รอเข็ม <laughs> เข็มใหม่แบบ พัน เรียกว่าอะไรนะเป็นรุ่นใหม่เจน 2
เจน 2เจน 2 ค่ะ
ปีหน้าก็น่าจะเป็นหนึ่งข้อพิจารณาที่น่าทำได้นะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณจิรชาตาวัคซีนเนี่ยยังไม่ได้ทำให้เกิดภูมิที่จมูกซึ่งเป็นช่องทางการรับเชื้อหลักๆดังนั้นค่ะในมุมของนักวิจัยก็เชื่อว่าการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันการติดเชื้อได้ดีที่สุดนะคะก็เป็นข้อมูลมาให้คุณผู้ชมตัดสินใจกันว่าจะสวมหรือจะถอดหน้ากากอนามัยนะคะ